สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งครับกับอธิบัติบุษบาลครับที่สวนองุ่นเกศปรียาจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย มาเที่ยวชมป่า ที่ว่านี้ก็คือผมจะพา ท่านผู้ชมเนี่ย มาไข ความกระจ่าง สรุปแล้วเนี่ย ต้นองุ่นป่าที่อยู่ตามป่าที่เกิดตามป่าตามป่าเขาหรือว่าตามป่าชุมชนอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ ว่ามันใช้ได้ไหมมันเป็นองุ่นป่าไหม มันเอามาทำเป็นต้นตอได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะหลายๆคนบอกว่าทำได้แล้วก็มีอีกหลายๆคนบอกว่าทำไม่ได้ ต้น องุ่นป่าที่พูดถึงเนี่ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละท้องถิ่นจะเรียกกันนะครับ คือบางคนเรียกอีโกยถูกไหมฮะ อีโกยกิโกย ส้มโกยส้มกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ เรียกกัน นั่นก็คือมันเป็นพืชที่เกิดตามป่านะครับเป็นไม้เถา นะ มีหลายๆคนสอบถามมาว่ามันใช้ได้ไหมนะครับแล้วก็มีการถกกันมามากมาย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงถ้าไม่กล่าวถึงก็ มันก็คงจะเป็นปัญหาที่จะต้องให้ถกกันอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับอันนี้คือลำต้นของเขา ในลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ จะแบนๆแบนๆเหมือนกับ มีสองกิ่งสองเถามาติดกันนะครับ เยอะเลยในป่านี้เยอะมาก นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอีกจุดหนึ่งที่มันมีลูกแล้วนะฮะ อยู่ข้างในลึกเข้าไปข้างใน อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ นะฮะเยอะแยะเลยเต็มไปหมด นะฮะ ต้นไม้สูงแค่ไหนมันก็สามารถที่จะขึ้นไปได้สูง ถึงปลายไม้เลยนะฮะ แล้วก็ ไปออกดอกออกผล อยู่ข้างบนนะครับ เจอแล้วไอ้ที่มีลูกนะครับ นะฮะ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมฮะ บางคนที่อยู่ตามชนบทนะครับต่างจังหวัดก็น่าจะเคยพบเคยเห็นแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในตัวเมืองอาจจะไม่เจออาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ ว่า ลักษณะของอีโก่ยเนี่ยจะเป็นยังไง นี่ครับ ภาพไม่ค่อยชัดนะฮะ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเลย จากการที่บอกว่า ต้นอีโก่ยหรือว่าต้นส้มโก่ยเนี่ยมันจะเอาไปใช้ได้ไหมนะครับจริงๆแล้วคือเอาไปใช้แทนองุ่นป่าที่จะเอาตาเอายอดขององุ่นพันธุ์ดีเนี่ยมาเสียบไม่ได้นะครับมันคนละสายพันธุ์มันคนละอย่างกัน นะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกอะไรกันยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆตามภาษา ชาวบ้านนะครับว่าการที่โก่ยตัวเนี้ย มันใช้ไม่ได้เพราะว่าการสะสมอาหารของเขาเนี่ย นะฮะ การสะสมอาหารเขาไม่ได้สะสมอยู่ในลำต้นอยู่ในตามข้อตามตาของมัน นะครับ มันจะแตกต่างจากต้นองุ่นที่การสะสมอาหารเขา จะไปสะสม ในข้อในตาใน ลำกิ่งถูกไหมฮะสังเกตได้จากการที่ตัดเอาตามาเสียบนะฮะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ขยายสายพันธุ์ที่จะเอาไปปลูกต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเสียบกับต้นตอป่า หลายๆชนิดได้นะครับหรือแม้แต่ตอนเขาเรียกว่าตอหวานก็คือตอนเอากิ่งขององุ่นพันธุ์ดีเนี่ย ตอนแล้วก็ให้ออกรากแล้วก็สามารถไปปลูกได้เลย แต่ อีโกยหรือว่าองุ่นป่าที่อยู่ตามชนบทเนี่ยไม่ได้นะฮะ เพราะว่าการสะสมอาหารของเขาเนี่ยเขาจะสะสมอาหารอยู่ในดิน นะครับ มันจะมีราก นะฮะ พอตกหน้าแล้งหมดฝนไปเนี่ยเขาก็จะแก่แล้วก็ลูกเขาก็จะสุกแล้วก็ร่วงหล่นไปนะฮะ แล้วไอ้เถาของเขาเนี่ย ก็จะแห้งตายไป การเก็บสะสมอาหารเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไป ในฤดูกาลหน้า เขาก็จะเกิดอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ไอ้ตรงโคนเพราะว่ารากเขาไม่ตายแต่เขาจะเก็บสะสมอาหารในรากในดินใต้ดินนะครับ พอถึง วันดีคืนดีฝนตกลงมาถึงฤดูฝนหน้าฝน เขาก็แทงยอดขึ้นมาใหม่ นะครับ ผม ให้ตั้งข้อสังเกตว่ามีใครเคยเห็นต้นอีโกยที่ว่าข้ามปีไหมนะฮะ ผมท้าได้เลยไม่มี นะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะยืนหยัดข้ามปีได้ข้ามหน้าแล้งได้ ฉะนั้นเนี่ย มันจะตายไปนะครับแต่ว่าจุดเนี้ย รากเขาก็จะเก็บสะสมอาหารอยู่ในรากตรงเนี้ย แล้วก็พอฤดูฝนมา ฝนตกมาดินมันชื้นใช่ไหมฮะ เขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่แล้วก็จะเกิด การขยายพันธุ์ก็ขยายจากเมล็ด ที่ เนี่ยฮะ ที่เป็นลูกเป็นผลเนี่ย พอมันร่วงหล่นมามันก็กระจายไปมันก็เกิด เป็นการ ขยายพันธุ์ไปในโดยธรรมชาติ นะครับ น่าจะพอนึกภาพออกนะครับว่า ความที่ว่าองุ่นป่าเนี่ย มันสามารถที่จะเอามาขยาย เป็นต้นตอได้ไหมนะครับ เนี่ยครับเนี่ยต้นมัน เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู นี่ครับ เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกับต้นองุ่นทั้งองุ่นพันธุ์ดีหรือว่าองุ่นป่าที่เขามาใช้เอามาทำเป็นต้นต่อนะฮะ เนี่ยครับ ฉะนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมเห็นเมื่อกี้เป็นองุ่นป่าเขียวถูกไหมฮะอีโกยเขียว เมื่อกี้ผมมองไปเห็น อีโกยดำนะครับอยู่โซนทางโน้นเดี๋ยวผมจะพาไป มาดูอีกต้นหนึ่งครับ เป็นอีโกยที่ ลูกสีดำ นะฮะอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย นะครับ เนี่ยครับเขากำลังสุกครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลำต้นก็เหมือนกัน เนี่ยครับ ลักษณะลำต้นของเขาเถาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเลื้อยขึ้นไป ตัดดูก็ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมไม่มีตัวอย่างของต้นองุ่นที่ปลูกกันนะครับผมไม่มีเพราะว่าช่วงนี้เป็นหมดในช่วงของการตัดแต่งแล้วนะฮะ ก็มาดูให้เห็นเนี่ย นี่คือเนื้อของเขา แล้วถามว่าแล้วจะเสียบยังไง แล้วมันจะติดไหมนะครับ สรุปแล้วก็คือ ต้นองุ่นป่าที่อยู่ตามชนบทที่อยู่ตามชุมชนหรือว่าต้นอิโก่ยส้มโก่ยส้มกุ้งอะไรพวกนี้นะฮะ ไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ในการทำเป็นต้นตอองุ่นนะครับขยายพันธุ์ได้ นะครับ อยากให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ